สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง OHYeaH GAMeRZ เจ้าเก่าเจ้าเดิมกันอีกครั้งนะครับ โอเค ครั้งนี้เราจะมาเล่นเกม Limbo นะครับ ผจญภัยในป่าลึกลับ เป็นเกมของบริษัท Playdead นะครับที่ ลงให้กับเครื่อง Xbox สามหกศูนย์ นะครับ เป็นครั้งแรกเมื่อประมาณคศสองพันสิบเอ็ด นะครับ โอ้โห ถ้านับ ตอนนี้นะครับก็ สิบกว่าปีแล้วนะครับสำหรับเกม Limbo นะครับ และตอนนี้ผมก็ย้อนอดีตรำลึกกลับมาเล่นบนเครื่อง Xbox สามหกศูนย์ ตัวต้นแบบ original ของเกมนี้เลยนะครับ โอเค เกมนี้ก็จะเป็นเกมแนวอินดี้นะครับ แพลตฟอร์ม puzzle ที่เราจะต้อง รับบทเป็นเด็กชายคนหนึ่งนะครับ ที่ อยู่ในป่ามืดมิดนะครับ ต้องเดินผ่านสถานที่ต่างๆมากมาย เพื่อตามหาน้องสาวนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไป เริ่มเกมใหม่กันเลย Start New Game โอเค ภาพก็ตัดมาที่ ฉากในป่าลึกลับนะครับ ซึ่งตัวเอกของเรานะครับ ซึ่งเป็นเด็กชายคนหนึ่ง กำลังตื่นขึ้น มาในป่าที่มืดมิดนะครับ เกมนี้จะเป็นเกมที่ อืม เป็นโทนนะครับ สีขาวดำให้ความรู้สึก อารมณ์ประมาณลึกลับ น่ากลัวได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ บรรยากาศก็จะหม่นหมองชวนอึมครึม โอเค ตอนนี้เราก็สามารถบังคับตัวละคร เด็กชายคนนี้ได้แล้ว เดี๋ยวเราจะ เดิน ผจญภัยในป่าลึกลับแห่งนี้ เพื่อไปตามหาน้องสาวของตนเองนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าน้องสาวหายไปหายไปได้อย่างไร มาบนท่อนไม้กระโดดลงสไลด์ แล้วยังไงต่อ กระโดด โอเค การบังคับนะครับก็ไม่มีอะไรมาก เดิน วิ่งกระโดดประมาณนี้ เอาตรงนี้สามารถจับได้ครับ โอเคเหมือนเป็นรถลากอะไรสักอย่าง จับเพื่อกระโดดปีนขึ้นไปด้านบนโอเคครับ เริ่มมี puzzle เล็กๆน้อยๆละ ตอนนี้เป็นเชือกครับไต่ลงมา เฮ้ย มี เอ่อเหมือนกับแผ่นไม้กระดานแล้วก็ให้เรากระโดดลงอย่างนิ่มนวลกระโดดข้าม หุบเขาไปนะครับ เออผมลืมบอกไปนะครับชื่อเกม Limbo นะครับไม่ใช่ชื่อของตัวเอกนะครับแต่เป็น ชื่อของเหมือนกับ มาจากอ่าคริสเตียนนะครับก็คือหุบเหวแห่งนรกนะครับโอ้โห แสดงว่าเกมที่เราเล่นอยู่ตอนนี้ เป็นเกม ที่อยู่ในนรกกันเหรอไม่น่าจะใช่หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับตอนนี้เราได้ ขึ้นมาบนเรือหนึ่งลำนะครับเพื่อที่จะล่องเรือไปยังอีกฟากฝั่งหนึ่ง โอเคกระโดดลงไป ต้องเจอเจออะไรหรือเปล่าครับเอ๊ะตรงนี้หน้าผาสูงชัน ไม่น่าจะ กระโดดปีนขึ้นไปได้โอเคครับ กลับมาลากที่เรือลำที่พาเรามา ให้เป็นแท่นให้เรากระโดดโอเค genius genius อึ๊บโอเค อืมด้านบนมีบันไดให้ปีนแล้วก็ ขวามือครับมีเชือกให้เราห้อยโหนแล้วก็ ปีนขึ้นไปที่ ยอด เข่าด้านบนนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นเข่าหรือว่าเป็นยอดอะไรโอเค โอ้โห ภาพมันช่างมืดมิดอะไรอย่างนี้เนี่ย บางทีอยู่ในความมืดมิดนี่เห็นแต่ลูกตานะครับของเด็กชายคนนี้เอาด้านหน้า มันมีกับดัก สัตว์นะครับ แล้วเราจะไปยังไงเอาสามารถเลื่อนได้งั้นเหรอ เอิมน่าจะต้องกระโดดข้ามเอือเอา กระโดดไม่พ้นครับโอ้โหการตายของเกมนี้ มันสยดสยองอะไรอย่างนี้ หัวขาดท่อนเลยครับ โอ้โห จะให้เด็กเล่นดีไหมเนี่ยอย่างอื่นดีหมดครับยกเว้นฉากการตายครับโอ้โหร่างกายถูกสับเป็นชิ้นเลย โอ้โหมันก็น่ากลัวตรงนี้แหละเอาใหม่ครับ กระโดดข้ามกับดักสัตว์ไปโอเค เอาเฮ้ยมีอะไรห้อยอยู่ ไม่รู้นะครับแต่มีเชือกด้วย ปีนขึ้นไปบนกิ่งไม้ แล้วจะกระโดดไปบนหุบเหวไม่ทันเอา ลงไปเจอกับดัก สัตว์ ชิ้นส่วนกระจายอีกแล้วโอ้โห แล้วเราจะไปยังไงวะนะ อืม ไหนลองลากมาดูสิ ลากไว้ตรงนี้แล้ว เอ่อน่าจะยังไงดีกระโดดฟึบ ให้กับดักสัตว์มันงับอ๋อ แล้วเชือกของเรามันก็จะสามารถ เอ่อ ทำให้เรากระโดดขึ้นไปได้ครับเพราะไม่มีอะไรมาถ่วงไว้ โอเคไปกันต่อครับ ไปกับเด็กน้อยหอยสังกันต่อเลย กระโดดอึบ อันนี้น่าจะเป็นขอนไม้ใหญ่ เอ้ามีหินกลิ้งลงมา เออ มาแบบ เซอร์ไพรส์ ไม่รู้ตัวกันเลยทีเดียว เอาใหม่ครับ แต่ว่าเราต้องหาทางหลบไอ้เจ้าหินนั้นก่อนไหม นี่ไงมาแล้วกระโดดอึบ โอเค ให้มันติดอยู่บริเวณ ร่องนะครับ เราก็เดินไปตามขอนไม้ เปรียบกับพี่เป็นแค่ขอนไม้ โอ้โห เพี้ยนอีกต่างหาก โอเคไปกันต่อครับ เอ่มตรงนี้เหมือนกับมีเชือกให้ห้อยโหน แล้วก็มีกิ่งไม้อยู่ด้านบน น่าจะต้องขึ้นไปบนต้นไม้นั่นแหละ ด้านหน้ามีเอ่ม แม่น้ำนะครับ เป็นบ่อน้ำเล็กๆ เออจมไปซะงั้น แล้วก็มีลังไม้อยู่นะครับ แต่ลังไม้มันไม่สามารถ พาเราไปอีกฝั่งหนึ่งได้ เอ่มต้องทำยังไงวะ ไหนลองลากลังไม้ให้ไปอยู่กลางบ่อน้ำแล้วเรากระโดดข้ามไปอีกฝั่งได้ไหม ไม่ได้มันไกลเกินไปบุ๋ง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  จมน้ำตุยไปแล้วครับ เด็กน้อยหอยสังของเรา ถ้าดูจากสภาพ แวดล้อมแล้วน่าเราน่าจะต้องโหนขึ้นไปบนเชือกนั้น งั้นเอาไอ้ลังไม้ที่อยู่ในบ่อน้ำลากกลับมา มาเป็นแท่นให้เราเหยียบ ปีนขึ้นไปด้านบนกิ่งไม้ น่าจะต้องโหนเป็นทาซานนะครับโหฮิโหฮิวโอเค แล้วก็กระโดดกลับไป ยังไงต่อวะเนี่ย จะไปต่อหรือพอแค่นี้ เอิ่มแล้วยังไง ให้กระโดดไปใช่ไหมฮึบโอเค ได้อยู่ได้อยู่ กระโดดกลับ แล้วก็กระโดดไปที่ไม้กิ่งใหญ่ เอ้าด้านบนครับ มันมีเหมือนมีไม้ที่เปราะอยู่โอเคครับ ผลักให้มันร่วงตกลงไปด้านล่าง น่าจะเอาไว้ใช้เป็น อืมสะพานนะครับที่จะข้าม บ่อน้ำไปอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง อันนี้จะกระโดดลงหรือว่า ห้อยพื้นนี่โอเค แล้วก็ลาก ขอนไม้นี่ไปครับ ไปนิดได้ไหม โอเคเรียบร้อย กระโดดฮึบอือหือพอดิบพอดี โอเคไปลุยกันต่อนะครับ ในป่าลึกลับแห่งความมืดเอ๊ะ มีกับดักสัตว์อยู่ด้านบนกิ่งไม้ ถ้าเป็นแบบนี้ มันน่าจะต้องให้เราใช้แน่นอนเอาเฮ้ยศัตรูโอ้แม่เจ้า นั่นมัน ขาแมงมุมหรือเปล่าโอ้โห ถ้าเข้าใกล้มันตะปบเราแน่ครับ เอิมน่าจะต้องใช้กับดักสัตว์ในการ โจมตีไอ้เจ้าขาแมงมุมแน่นอน แล้วเราจะ ขึ้นไปเอายังไงอะ มีอะไรให้ลากหรือเปล่าโอ้โหจะไปลากขอนไม้มา มันก็อยู่ไกล กระโดดไปน่าจะจมน้ำตายนะครับ โอเคมาเจอ กับศัตรูแล้วครับศัตรูตัวแรกที่ไม่ใช่พวกกับดักหรือว่าหุบเหวต่างๆนะครับ เราจะทำยังไงกับมันวะเนี่ย ตรงนี้เออเข้าไปโดน ขาแมงมุมสะบัดแต่ว่ายังไม่ตายแต่ตอนนี้ตุยเลยครับโอ้โห โดนเสียบเข้ากลางกระบาลเลยครับ <laughs> น่ากลัวจัดเอาไหมโอ้โหมียังมีอุตส่าห์มีผีเสื้อบินด้วย เพิ่มความมุ้งมิ้ง แต่ตอนตายมันไม่มุ้งมิ้งนะครับ เนี่ยพอเราไปใกล้มันจะ ง้างขานะครับแล้วก็แทงเข้ามาที่หัวของเรา จะล่อให้มันมาก็ไม่มาเอื้อโดนขาด้านในเตะออกครับ รีบลุกให้ทันไม่งั้นโดนทิ่ม เฮ้ย เอากับดักสัตว์ล่วงลงมาแล้วเอาอยู่ดีๆก็กระโดดไปให้มัน งับซะงั้น หัวหลุดกระเด็นเลยโอเคเข้าใจแล้ว ต้องให้ มันทำการสั่นสะเทือนใช่ไหมแล้วกับดักสัตว์มันก็ร่วงลงมา เอิมแต่เมื่อกี้นี้ เหมือนเห็นอ๋อเกมมันเป็น checkpoint ให้แล้วครับ ว่ากับดักสัตว์ได้ร่วงลงมาแล้วโอเค เดี๋ยวลากไปใกล้ๆไอ้เจ้าสัตว์ประหลาดแมงมุมเลยแล้วกัน ยังไม่เห็นตัวนะครับแต่ก็คิดว่ามันน่าจะเป็นขาแมงมุมแหละเอื้อเฮ้ยเราต้องกระโดดผ่านเอื้อ กระโดดข้ามไม่ได้เฉย โดนงับหัวแบะเลย มาเริ่มใหม่ครับโอเคเดี๋ยวเราต้องลากกับดักสัตว์ไปฝั่งนู้นดีกว่า เพื่อความปลอดภัยในชีวิต โอเคลากไปเลย ฮึบฮึบฮึบ โอเคเอาไว้ประมาณนี้ไหม กะว่าให้มันง้างขาแล้วก็ทิ่มมาแล้วก็โดนสับไปครับโอเค ยังไม่ตุยใช่ไหมขออีกหนึ่งรอบครับ มามามา เสียบอึบโอเค ยังไม่ตุยครับ ต้องระวังมันเสียบขามาโดนเราด้วย เอาตรงไหนดีตรงนี้แล้วกันมาดิมาดิ ฮึบโอเคครับโดนสับ หนีไปเรียบร้อยแล้วหรือเปล่า มันหนีขึ้นไปด้านบนแต่กับดักสัตว์ก็พังลงเลยทีเดียวครับ โอเค มันกลับขึ้นไปบนรังของมันแล้ว แล้วเราก็ยังไงวะเนี่ย สไลด์ลงมา เดินลงมาแนว ด้านล่างเลยนะครับ โอ้โหภาพมันมืดมิดซะเหลือเกินเห็นแต่ดวงตาสีขาวของเด็กชายผู้นี้ โอเคออกมาเห็นแสงสว่างแล้ว เอิ่มตรงนี้ทำไมมันเดินอืดอืด เหมือนมันมีใยอะไรสักอย่างเอาติดติดขาเฮ้ยไอ้เจ้าแมงมุมขยุ่มหลังคานี่เอง เออมันลังแมงมุมเหรอติดใยมันนะครับไปไม่ได้ฮึบเออโดนเสียบครับ แต่ว่ายังไงเหมือนยังไม่ตายครับเสียบไปที่เสื้อผ้างั้นเหรอ แล้วมันก็เอาเราทำเป็นสายไหมโอ้พระเจ้าช่วย ม้วนซะอร่อยอร่อยเลย เอาเก็บไว้กินนะครับโอ้โห กลายเป็นหนอนดักแด้ไปแล้ว แล้วยังไงต่อวะเนี่ยเอายังขยับตัวกระดึบกระดึบได้ฮึบฮึบ ทำยังไงจะตกลงไปได้ค่อยๆขยับ ขยื่น โอเค ล่วงลงมาแล้วครับ อยู่ในโอ้โหใยแมงมุมเลยครับกระโดดดึบดึบยังกับผีเก่งกอย กระโดดลงฟึบ แล้วเราจะหลุดออกจากไอ้ใยแมงมุมยังไงวะเนี่ย โอ้โหเดินกระดึบกระดึบกระดึบ เอิ่มด้านหน้า มี เหวนะครับต้องระวังให้ดีฟึบโอเคครับพูดไม่ทันขาดคำ ตกลงไปตุยซะแล้ว เด็กชายของเรา โอเคกระดึบกระดึบไป กระดึบกระดึบ ต้องกะให้พอดีครับข้างๆขอบเหวแล้วก็กระโดดฮึบโอเค ยังไปได้อยู่ครับ กระดึบไปเรื่อยๆโอ้โห มันช่างลำบากอะไรอย่างนี้ ตรงนี้ครับกระโดดฟึบด้านล่างมีหินอยู่หนึ่งก้อน ต้องค่อยๆดันหินไปเหรอ แล้วก็มีกิ่งไม้ต้นไม้ครับ เอาต้นไม้ล้มหลบเอือ <laughs> หลบไม่ทันครับ โดนทับตายในสภาพใยแมงมุมมัดตัวไว้ครับ เอาไหมครับ เอากระโดดผิดจังหวะครับ ตกเหวไปตายเลย โอเคไปใหม่ครับ ยังไม่ยอมแพ้แต่เพียงเท่านี้ ฮึบสไลด์กระโดด เอาจังหวะสไลด์กดกระโดดไม่ติดครับ เอาไหมขอทำสมาธิสักครู่ครับ ก่อนที่จะไปตุย เอ้ย จะผ่านไปได้ โอเค กระโดด ฟึบ กระโดด เอ้ย เกือบครับ ใช้รีเฟกนิ้วเลยจังหวะนี้ โอเค ค่อยๆดัน เจ้าก้อนหินนี้ไปเพื่อทำให้รากของอืมต้นไม้ที่เหลือแต่ตอครับ มันพังลงมา ล้มลงมา ฟึบ โอเค กะจังหวะหลบไว้แล้ว ไม่ตายรอบสองแน่นอน ค่อยๆกระดึบกระดึบ เมื่อไหร่จะออกจากใยแมงมุมได้วะเนี่ย เอาเฮ้ย เอาอยู่ดีๆ ตกลงไปตุยเฉย แล้วจะเห็นไหมนะ โอ้โห เล่นกับความมืดนี่มันช่างอันตรายและน่ากลัวอะไรเยี่ยงนี้ เอาเมื่อกี้เราต้องกระโดดขึ้นไปบนเอ่อขอนไม้ใช่ไหม ไม่งั้นก็จะล่วงนะครับอืมตรงเนี้ย อ๋อมันเป็นหินกลิ้งนะครับ ต้องให้มันกลิ้งไปแล้วเราก็ต้องคอยถอยหลัง ไม่งั้นจะล่วงลงไปด้านหน้า อ๋อไม่ได้เกี่ยวกับขอนไม้นะขอนไม้ด้านหลังมันเป็นแค่ฉากเท่านั้นเอง ตอนนี้เราต้องอยู่บนหินนะครับ แต่เหมือนมีเงาอะไรมันคืบคลานเข้ามา เอ้า ไอ้เจ้าใยแมงมุมครับ มันรู้ว่าเราหนีมาได้ โอ้โห มันตามมาแล้วครับหืมมันปีนตามมาแล้วด้านบน เร็วหนีรอดหรือเปล่ากระโดดฟึบ เฮ้ยไปไปเอ้ยสไลด์ลงมาฟึบโอเคครับ สไลด์จนใยแมงมุมที่ตัวเราหลุดไปแล้ว แต่เหมือนมีอะไรติดอยู่ที่หัวขาวๆมันคืออีหยัง เอาเฮ้ย นี่น้องสาวเราหรือเปล่าฮึบ เอาพื้นดินตกเออไม่น่าจะใช่น้องครับ พอพื้นตกอืมกลายเป็นห้อยหัวตายแล้ว เป็นตัวหุ่นอะไรสักอย่างหรือเปล่า โดนผูกคอตายไปซะแล้วครับ โอเค แต่ไม่น่าจะใช่น้องสาวของเด็กชายผู้นี้แน่นอน ไม่งั้นเรื่องมันจะจบเร็วเกินไป กระโดดเอามีกับดักเหรอ ห้อยใหม่ครับ กระโดด เฮ้ย ขึ้นไม่ได้ เอาไหม ไอ้ขาวๆที่ติดที่หัวเราหลุดไปแล้วนะครับ แต่ตอนนี้ อืมเราจะขึ้นไปด้านบนยังไงวะนะ มีอะไรให้ใช้หรือเปล่า มันขึ้นกลับไปไม่ได้แล้วนะครับ หรือว่าต้องปีนให้สูงๆก่อน แล้วก็ค่อยๆ แกว่งแกว่งเชือก อ๋อ มันเป็นแบบนี้นี่เอง โอเค good job โอเค ไปกันต่อครับ บริเวณนี้เป็นเหมือนกับ เอ่อ ตอไม้เอือด้านล่างมี กิ่งไม้แหลมคม แล้วก็มีเหมือนกับเด็ก ที่ตกลงไปตายโดนเสียบด้วย โอ้โห น่ากลัวจัด ไประวังระวังกับดัก เฮ้ย ลองกระโดดไปก่อนหนึ่งทีครับ แล้วก็ค่อยๆปีนโหนเป็นทาซาน โหยโหยโหยฮิว โอเค ต้องไปกระโดดขึ้น บนตอไม้นะครับ ด้านล่างมีหนามไม้หนามแหลมคมอยู่ต้องระวังให้ดีครับ เอิ่ม ยังไงดีกระโดดฟึบ แล้วก็กระโดดชึบ โอเค เอาตรงนี้ยังไงวะเนี่ย ต้องให้มันล้มลงมาใช่ไหม เอาหลบไม่ทันเอือ โดนกิ่งไม้แหลมเสียบตายคาที่ครับ โอ้โห น่ากลัวจัดนะครับ โอเคก็ ยังไงดีจะเอาต่อหรือพอแค่นี้ ก็เอาเป็นว่า ขอพักก่อนแล้วกัน หายใจหายคอก่อนแล้วกันนะครับ ในเกม LIMBO นะครับ พักไว้ที่จุด checkpoint จุดนี้แล้วกันนะครับ ในเกมอินดี้นะครับ ผจญภัยในป่าลึกลับนะครับ กับเด็กชายที่ตื่นมาในป่าอันมืดมิด ที่จะต้องออกตามหาน้องสาวที่หายตัวไปนะครับ เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป อย่าลืมติดตามมารับชมกันใน part หน้านะครับ ตอนนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ ท่านผู้ชมทุกท่าน โอเค บ๊ายบาย OHYeaH